วันนี้ชาวนาอีกกลุ่มเดินทางมาที่กระทรวงพาณิชย์เพื่อทวงถามผลการประชุมนบข.เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะหลังจากที่ไม่เข้าใจและก็ไม่เห็นว่าจะช่วยเหลือชาวนาได้อย่างไรค่ะ วันนี้ชาวนาอีกกลุ่มเดินทางมากัน 8 คันรถและไฮปาร์คกล่าวถึง 3 มาตรการแก้ไขปัญหาราคาข้าวนาปรังของอนุกรรมการนโยบายข้าวและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดที่ประชุมกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าไม่นำไปสู่ในการแก้ไขปัญหาโดยแกนนำชาวบ้านบอกว่าจะเดินหน้ารวบรวม 50,000 รายชื่อให้ได้ภายใน 7 วันยื่นเรื่องต่อนายกรัฐบาลแก้ไขปัญหานี้ที่ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งสำหรับข้อเรียกร้องของกลุ่มชาวนามี 7 ข้อหลักได้แก่การพิจารณานโยบายประกันราคาข้าวโดยให้ครอบคลุมถึงเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวแล้วควบคุมราคาปัจจัยการผลิตเงินสนับสนุนเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่เยียวยาพื้นที่รับน้ำชดเชยไร่ละ 300 บาทตามระยะเวลาการรับน้ำยกเลิกมาตรการห้ามเผาและหามาตรการจูงใจเร่งวิจัยพันธุ์ข้าวที่ดีและเหมาะสมของแต่ละพื้นที่รวมถึงเร่งส่งเสริมมาตรการส่งข้าวออกต่างประเทศค่ะทั้งนี้มีรายงานว่าคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวแห่งชาติหรือนบข.ที่มีนายพิชัยชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานจะมีการประชุมในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้เพื่อพิจารณามาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวจากมติที่ประชุมอนุกรรมการนบข.ด้านการตลาดที่เสนอ 3 แนวทางคือ 1. ชะลอและเก็บข้าว 1-5 เดือนจะช่วยค่าฝากเก็บ 1,500 บาทต่อตันในพื้นที่ 72 จังหวัด 2. ช่วยค่าดอกเบี้ยผู้ประกอบการที่เก็บสต็อก 2-6 เดือนและรับซื้อราคาสูงกว่าตลาด 200 บาทต่อตันและการเปิดจุดรับซื้อข้าวเปลือกนะคะซึ่งงบประมาณทั้งหมดเกือบ 1,900 ล้านบาทค่ะ